จ้า หลังจากห่างหายไปหลายวัน ฝนตก น้องหอยก็จะออกมาเดินนะคะ ฝนไม่ตกหลายวัน นึกว่าน้องหอยตาย ไม่ตายจ้ะ ออกมาเดิน ตอนกลางคืนก็จะไม่ค่อยชัดนะคะ ก็จะประมาณนี้ละจ้ะ มาลุ้นอีกวันหนึ่งนะคะ มีความชื้นน้องหอยก็จะออกมากินอาหาร แต่ไม่มีอะไรกิน มีแต่ใบไม้แห้งค่ะ โอเคจ้า